สวัสดีค่ะผู้ชมบอนสีทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้เปิดตัวมาด้วยการรดบอนสีเอาแบบชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ <laughs> การรดน้ำแบบง่ายๆนะคะ นี่เป็นต้นที่โตแล้ว กระถางใหญ่พอสมควรนะคะ ตั้งเรียงรายไว้ตรงมุมบ้าน กำลังแตกกอ ใบป้ายสีกัดสีมาสวยเลยนะคะ มุมเนี้ย อยากให้บอนสีสวยๆนะคะ รดน้ำให้เต็มที่เลยนะคะ รดให้ชุ่มชื้น นี่ เดี๋ยวก็ค่อยๆโต สวยมาพร้อมกับน้ำที่ชุ่มชื่นนะคะ ตอนเช้ารดน้ำให้เยอะๆ แสงแดดอ่อนๆ ถ้ารดน้ำเยอะแล้วความชุ่มชื้นในพื้นดินในกระถาง ก็จะดีมาเองนะคะ นี่มาดูการปลูก นี่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย บอนสีไก่ตัวงาม อยากให้บอนสีแตกหน่อเร็วนะคะ เวลาเอามาปลูกมีหัวแบบนี้ไม่ต้องเสียดาย ตัดยอดหรือตัดจอมไปเลยนะคะ นี่ตัดส่วนยอดออก อันนี้ก้านใบก็ตัดออกไปเลยนะ ถ้าติดแล้วก็จะโตมาเอง ก็จะงัดแงะเอาที่เป็นหน่อเล็กๆอยู่ข้างๆนะคะ เนี่ยตัดยอดตัดจอมออกไปเลย ส่วนจอม งัดออกเลยหัวเล็กๆเนี่ยไม่เล็กนะนี่ มันเกิดมาจากตาเขี้ยว ตาบอนสีงัดเอาเลยค่ะ อันนี้เอาส่วนยอดออกนะคะ ตัดจอมออกไปเลย อันนี้เป็นวิธีทางลัดที่ทำให้บอนสีของเรา เจริญเติบโตแตกกอเร็ว นี่หัวเล็กข้างๆตัดออกไปเลยจะได้แยกเขาจะได้หากินง่ายขึ้นนี่ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กตัดออกเอาออกมาแล้ววางทิ้งไว้เกือบทั้งวันนะคะ ตอนเช้าทำตอนเช้า แล้วไปทำธุระอยู่ กลับมาตอนเย็นแล้วค่อยปลูก จนหัวแห้งกรังเลย ดีนะคะ ไม่ต้องทาปูนแดงนะคะ ใครติดตามคลิปบ่อยๆ ติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนแล้วก็จะเห็นว่าแม่ใหญ่แอ๊กไม่ค่อยได้ทาปูนนะ แทบจะไม่ได้ทาเลยล่ะ เห็นไหมหัวแห้ง ปลูกเลยค่ะ แบบนี้ขอให้ดินชุ่มชื้น อย่าปลูกใหม่ๆ อย่าชื้น อย่าชื้น อย่าแฉะมากนะคะ ห้ามแฉะ ปลูกแบบนี้แหละ แล้วก็ดินกลบๆไว้เนี่ย อันนี้ส่วนยอดนะคะ ปลูกลงไปเลยด้วยกัน ถ้าหัวใหญ่ก็จะโตมาเร็ว หัวเล็กก็จะโตมาช้า เห็นไหม ทำแบบนี้ก็จะได้กอใหญ่เร็วนะคะ หลายคนบอกว่า เลี้ยงบอนสียาก ไม่ยากนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิด ก็เอาวางไว้ใกล้ๆเพื่อน โซนนี้เป็นโซนที่ เอาหัวมาปลูกใหม่ๆนะ เดี๋ยวก็ค่อยๆออก นี่เดี๋ยวให้ดูกระถางนี้นะ ตัดยอดออกเวลาเขาออกมาเห็นไหมคะ หน่อมาใหม่กระจัดกระจายเลยเยอะอยู่นะ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นเยอะ นี่อย่างอันนี้ก็แตกกอมาแล้วนะคะ ออกใบกัดสีมาเร็วสวยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอนสีที่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกจากหัวแล้วก็ ตัดยอดหรือตัดจอมออกนะคะ เนี่ยดูกระถางนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ เห็นไหมคะ ดูยอดเล็กๆมาเยอะเลยที่เห็นเรียบๆเป็นแบนๆนั่นก็คือหัวบอนนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะได้กอใหญ่เลยแหละ มาดูต้นนี้เห็นไหมคะ เวลาเขาเกิดหน่อมาใหม่ไหมคะ แตกกอมากระซะเลย <laughs> บ้านแม่ใหญ่แอ๊กเรียกว่ากระซะเลยนะคะ เห็นไหมเต็มกระถาง นี่อายุ2เดือนเองนะคะ 2เดือนเองกระถางพวกนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องไปผ่า หัวเลย ผ่าหัวแล้วมันได้ช้านานโต แต่ถ้าใครชอบผ่านะ ถนัดก็ผ่าไปเลย นี่แม่ใหญ่เอ็กไม่ได้ผ่าเห็นไหมมันเกิดมาใหม่เนี่ย หัวเล็กหัวใหญ่ ถ้าหัวใหญ่ก็ ยอดใหญ่มาเร็วนะคะ นี่ดูเอานะคะ ปลูกแล้วก็อย่าลืมบำรุงรักษานะคะ ปลูกใหม่ๆก็ใช้น้ำเปล่านี่แหละรดนะ ในดินอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ดินเก่าผสมกับดินใหม่ นี่ ดินก็หน้าดินนั่นแหละค่ะ ถ้ามีปุ๋ยคอกนิดหน่อยสักกำหนึ่งก็ผสมลงไป รดน้ำต้นอื่นด้วยนะคะ และต้นข้างๆ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย มาดูต้นนี้มองเผินๆใบสีแดงสวยมากเลยนะคะ นี่ดูก็เหมือนอาการปกติ เราเลี้ยงไปแล้วเห็นว่าบอนสีมันเจริญเติบโตแข็งแรงก็ลองดูนะคะ พยายามดูบ่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างต้นนี้ ที่แรกแม่ใหญ่แอ้งงงเห็นแล้วลายใบยอดขึ้นมาใหม่ เอ๊ะ ทำไมมันด่างมันป้ายจุดๆเลย ทีนี้มาดูด้วยตาเปล่าใกล้ๆเห็นไหมคะ เพลี้ยเลย ตัวเพลี้ยมาเยอะเลยนะคะ นี่แม่ใหญ่แอ๊กโดนไปแล้วมันก็ลงไปอยู่ใต้ดิน ก็เลยมองไม่เห็น ต้นนี้ยกออกมาใหม่ เห็นได้ชัดเลยน่ะ เห็นไหม โอ้โห เต็มเลย นี่ วิธีแก้ไขง่ายๆนะแม่ใหญ่ก็จับแช่น้ำไปเลย เอาน้ำมาให้เต็มถังอะ จับวางลงไปในน้ำเลยนะคะ เอาไปแช่ไว้ทั้งคืนเลยแบบนี้ ก็แช่ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ เอาให้จมมิดน้ำเลย นี่ น้ำน้อยก็เติมน้ำให้เต็ม เดี๋ยวแม่ใหญ่เอ็กจะเอา ตัวช่วยน้ำยาล้างจานหรือสไลด์นะใส่ลงบีบลงไปเลย เพี้ยเขากลัว น้ำส้มควันไม้นะ เนี่ยใส่ไปนิดนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ กวนให้น้ำมันเข้ากันจังหน่อยนะคะ กลิ่นน้ำส้มควันไม้นี่ฉุนมากเลยนะคะ มันจะไปรบกวนประสาทของเพลี้ยอย่างนี้ที่ก้านใบแม่ใหญ่แอ๊กดึงออกมาเนี่ยมีแต่ตัวเพลี้ยทั้งนั้นเลยนะเกาะเต็มก้านใบดู นี่เอามาให้ชม ว่านี่คือตัวเพลี้ยกระถางที่สองนะคะ จัดไป ทำเหมือนเดิม น้ำซันไลต์กับน้ำส้มควันไม้เอาใส่เข้าไปกับกวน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 ให้มันเข้ากัน แล้วก็ยกกระถางลงไป จุ่มน้ำแช่เอามิดน้ำเลย ถ้าแบบนี้ถ้าเรามาเห็นดูช้านะคะ ถ้าไม่สังเกตนะ ปล่อยให้กินนานๆเข้า บอนสีเราเนี่ยแหละ ใบจะหายไปเลย ใบจะค่อยๆเหี่ยวไปนะคะ ไม่ยาก สำหรับคลิปนี้ใครดูละ เอาความเพลิดเพลินมาฝากนะ ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ เอานำไปปรับใช้ได้นะ ได้ชื่นชมวันนี้เห็นไหมคะ พอเลี้ยงนานๆไปมันก็กอใหญ่แบบนี้แหละ แข็งแรงอดทน ทนนะคะ รดน้ำได้สบายเลยเนี่ย นี้แม่ใหญ่แอ๊กใช้ฝักบัว ปลายสายยางเลยนะคะ กำลังมาสวยเลยเนี่ย แตกกอ กอใหญ่ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ท่านใดชมแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ใครท่านที่ชมจนจบนะคะ ใบแดงนะคะ ใบกำลังมาใหม่ แต่กอสวยๆเลย น่ามอง รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำไปเลย